สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพลอยไพลิน สุขวังไทร รหัสนิสิต 6710601579 ผู้นำการเกษตรที่ชื่นชอบมีชื่อว่า Hans Rudolf Herren ค่ะ Hans Rudolf Herren เป็นนักกีฏวิทยา และนักพัฒนาเกษตรกรรมชาวสวิส เป็นผู้มีชื่อเสียงด้านการควบคุมศัตรูพืชแบบชีวภาพและการพัฒนาเกษตรกรรมที่ยั่งยืน ประวัติการศึกษาและการทำงานนะคะ เฮเรนได้เกิดเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 1947 ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ Hans Rudolf Herren ได้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกจาก Swiss Federal Institute of Technology หรือว่า ETH Zurich โดยศึกษาด้านกีฏวิทยา เฮเรนได้เริ่มทำงานกับ International Institute of Tropical Agriculture IITA ในประเทศไนจีเรีย ซึ่งเป็นที่ที่เขาได้เริ่มพัฒนาวิธีการควบคุมศัตรูพืชที่เน้นการใช้วิธีทางชีวภาพ ต่อมาเฮเรนได้เป็นผู้อำนวยการของ International Centre of Insect Physiology and Ecology หรือว่า ICIPE ในประเทศเคนยา ซึ่งเขาได้ทำงานอย่างใกล้ชิดกับเกษตรกรในแอฟริกา ในการควบคุมศัตรูพืชและเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ผลงานดีเด่นของ Hans Rudolf Herren นะคะ คือ การควบคุม Cassava Mealybug ซึ่งเป็นศัตรูพืชที่สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อพืชมันสำปะหลังในแอฟริกา ในช่วงทศวรรษที่ 1970 ถึง 1980 Cassava Mealybug ก่อให้เกิดปัญหาการขาดแคลนอาหารอย่างรุนแรงในทวีป โดยเฉพาะในภูมิภาคในแถบซาฮาราแอฟริกา เนื่องมาจากมันสำปะหลังเป็นพืชอาหารหลักสำหรับประชากรหลายล้านคน โดยวิธีนี้นะคะ เขาก็ได้ป้องกันความอดอยากของประชากรหลายล้านคนได้โดยลดการใช้สารเคมีทางการเกษตร นอกจากนี้เขายังได้มีส่วนร่วมในเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือว่า SDGs เป็นผู้สนับสนุนหลักในการออกแบบนโยบายเกษตรกรรมที่ยั่งยืนและการพัฒนาสิ่งแวดล้อม Hans Rudolf Herren ได้ก่อตั้ง Biovision Foundation ในปี 1998 เฮอเรนได้ก่อตั้ง Biovision Foundation เพื่อส่งเสริมเกษตรกรแบบยั่งยืน และปรับปรุงชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรในประเทศที่กำลังพัฒนา Biovision เน้นการให้ความรู้และเทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแก่เกษตรกร รวมถึงการส่งเสริมระบบนิเวศที่ยั่งยืน และปฏิบัติที่ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และอีกผลงานดีเด่นคือเขาได้รับรางวัล World Food Prize เฮอเรนได้รับรางวัล World Food Prize ในปี 1995 ซึ่งถือเป็นรางวัลสูงสุดด้านอาหารและเกษตรกรรม ได้รับการยกย่องว่าเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเกษตรกรรมแบบยั่งยืน Hans Rudolf Herren เป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาแนวทางการเกษตรที่ยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยใช้วิธีทางชีวภาพเพื่อลดการพึ่งพาสารเคมี และช่วยเพิ่มความมั่นคงทางอาหารให้กับประชากรโลกค่ะ